สวัสดีครับผมยอดภูผาไม้หงจังเด่นชัยภูมิครับ
วันนี้ชกพิกัด
140ครับ
พี่เขาต่อให้เรา
ปอนด์หนึ่งครับ
1 ปอนด์แต่ไม่ต่อความเก๋านะ
ครับ
วันนี้หนักใจไหมเนี่ยเจอรุ่นนี้
สบายสบายครับ
สบายสบายทรงเหมือนกัน
ครับ
ไซส์เดียวกัน
ครับ
ได้หมด
ครับ
นะครับวันนี้เรามาลดเท่าไหร่ครับหน้าตาชั่ง
.8ครับ
ลดไป 0.8 ประมาณกี่ชุด
ก็2ครับ
2 ชุดนะน้ำหนักนี้ตึงแล้ว140เนี่ย
ไม่ครับสบายสบาย
สบายสบายคุมมากี่โลครับ
ก็คุมมาก็6 โลได้
6 โลได้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
ครับพอดีแล้วครับ
พอดีพอดีเราซ้อมอยู่ที่
ครับ พยัคฆ์ภูดินครับ
ตอนนี้คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีสิทธิศักดิ์เพชรพญาไทยแล้วก็ลูกขวัญครับขุนพันเอกยอดศิริยาครับ
ก็มีพี่ซิ่งเขาก็มา
ครับ
ทำร่างกายด้วย
ครับ
ก็เลยดีเลย
ครับ
ได้คู่ปล้ำด้วยแล้วไฟนี้ต้องเจอกับเพชรมหาชนไฟแรก
ครับ
เห็นพี่เขารูปร่างเนื้อตัวเป็นไง
ก็ ดีอยู่ครับ
ปึกอยู่นะ วางเกมวางไงดีเจอเก๋าขนาดนี้
ก็ไปเรื่อยๆครับดูเวทีครับ
ไอ้แลมโบ้เล็กนี่บอกอะไรเราบ้างปะเนี่ยแพ้เข้ามาเนี่ย หรือว่าทำใจอยู่ยังไม่บอกไม่ได้ยังพูดไม่ออก
ก็ มันอยากแก้มืออยู่นะครับ <laughs> มันเลยแก้ให้มันครับ
เขาเลยส่งเรามาแทนโอ้โหแต่ว่าหนักอยู่นะ
ครับ ครับ
ไฟนั้นเราได้ยืนดูเขาอยู่ไหม
ก็ดูครับ
เราได้ดูที่บ้านหรือว่ามาเชียร์ข้างเวที
ข้างเวทีครับ
ข้างเวทีเลย
ครับ
พี่เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
มีหมัดเข่าแค่นี้ครับ
ก็ความเก๋าของพี่เขาคิดว่าวันนี้จะเดินอัดพี่เขาไหวไหมเนี่ย
ไว้ครับ
หรือว่ารอฝีมือด้วยกัน
ก็ เดินอัดกันแล้ว
อัดเลยใส่เลย
ครับ ครับ
โอ้วันนี้คิดว่ากล่อมพี่เขาไหวไหม
ก็ น่าจะได้ครับ
<laughs> จุดอ่อนพี่เขาอะไรมองดูแล้ว
<laughs> น่าจะขามั้งครับ
โดนก็มี
สะดุ้งบ้างครับ
สะดุ้งเหมือนกัน วันนั้นแลมโบ้เล็กนี่หัวซะแบบมีดีดอยู่เหมือนกันเนาะ
ครับ
นะครับเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
17 ปีครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
เราไปปล่อยครับประมาณ
67 68ครับ
67 68นะครับเราเป็นมวยบู๊
ครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
ขวานะสูง 167ชกมวยมากี่ไฟต์แล้วในชีวิต
67ครับ ยังไม่ถึง100เลยครับ
ยังไม่ถึง100เลยเหรอโอ้โหเอาฝากพี่น้องที่เจนหน่อยครับ
ก็วันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับยอดภูผาครับตอนเต็มที่ครับวันนี้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ